ยินดีต้อนรับสู่ช่วงสติลสปอร์ตครับวันนี้เราก็จะมาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับใน matchday ที่ สิบห้า นะเป็นการพรีวิวสกอร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับที่กำลังจะแข่งขันกันใน matchday ที่ สิบห้า นะนี่ก็คือการแข่งขันครับการแข่งขันฟุตบอลที่เรียกได้ว่าเดือดที่สุดนะในบรรดาลีกในบรรดาลีกดังๆในยุโรปเนี่ยลีกอังกฤษนี่คือมีความดุดันแล้วก็มีความเดือดแล้วก็มีดราม่ามีทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียกได้ว่าครบวงจรของความสนุกสุดมันครับแล้วก็มาเริ่มกันที่การพรีวิวสกอร์คู่แรกเลยครับคู่แรกใน matchday ที่ สิบห้าเนี่ยก็จะเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันนะครับแข่งขันในวันวันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคมนะแล้วก็คู่นี้ผมบอกเลยลิเวอร์พูลเนี่ยชนะเอเวอร์ตันแน่นอนผมให้ลิเวอร์พูลชนะเอเวอร์ตันสามต่อศูนย์ครับแล้วก็คู่ต่อไปผมจะพรีวิวผมจะพรีวิวสกอร์แบบรวดเร็วนะแบบฉับไวครับคู่ที่สองก็จะเป็นคู่ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับนิวคาสเซิลนะผมให้เบรนท์ฟอร์ดชนะนิวคาสเซิล สองหนึ่ง แล้วก็เอสตันวิลล่ากับเซาแธมป์ตันเนี่ยผมให้เอสตันวิลล่าเนี่ยชนะเซาแธมป์ตันหนึ่งต่อศูนย์ครับแล้วก็คู่ระหว่างแมนซิตี้กับคริสตัลพาเลซเนี่ยมันน่าสนใจแต่ผมว่าแมนซิตี้ต้องเอาแต้มมาให้ได้ครับไม่งั้นนี่ลำบากนะผมให้แมนซิตี้ชนะคริสตัลพาเลซเนี่ยสองต่อศูนย์แล้วก็แมนยูกับฟอเรสต์ครับคู่ต่อไปแมนยูฟอเรสต์แข่งขันกันในเวลาวันอาทิตย์นะแข่งขันวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคมนะครับแมนยูกับฟอเรสต์เนี่ยมันน่าสนใจเพราะว่าแมนยูเนี่ยเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนอะไรแมนแต่มีความมั่นใจผมให้แมนยูชนะฟอเรสต์สองต่อศูนย์ไปเลยแล้วก็อาร์เซนอลเจอฟูลแลมครับอาร์เซนอลฟูลแลมผมให้อาร์เซนอลชนะฟูลแลมสองต่อหนึ่งนะแล้วก็คู่ระหว่างไบรตันกับเลสเตอร์ครับคู่นี้น่าสนใจเหมือนกันคู่นี้น่าสนใจมากแต่ผมคิดว่าไบรตันเนี่ยจะชนะเลสเตอร์ไปได้ด้วยสกอร์สองต่อศูนย์บอร์นมัธเจออิปสวิชผมให้บอร์นมัธชนะอิปสวิชสามต่อศูนย์แล้วก็เชลซีเจอสเปอร์ครับนี่คือลอนดอนดาร์บี้อีกแล้วครับมันเป็นลอนดอนดาร์บี้แล้วก็มีเป็นแมตช์ใหญ่ผมให้คู่เนี่ยเสมอกันนะมีโอกาสเสมอกันสูงมากเพราะว่าสเปอร์ก็ฟอร์มดีฟอร์มไม่ดีฟอร์มดีฟอร์มไม่ดีสลับกันไปสลับมาแต่เชลซีฟอร์มแบบดีต่อเนื่องผมคิดว่าสักคู่เนี่ยจะเป็นลอนดอนดาร์บี้ที่เดือดที่สุดนะเดือดแบบเสมอผมคิดว่ามีโอกาสเสมอสูงผมให้เชลซีกับสเปอร์เนี่ยเสมอกันไปด้วยสกอร์สองต่อสองครับแล้วก็มาถึงคู่สุดท้ายนะครับใน matchday ที่ สิบห้านะวูฟแฮมตันเจอเวสต์แฮมครับวูฟแฮมตันกับเวสต์แฮมเนี่ยน่าสนใจแต่ผมให้เวสต์แฮมชนะวูฟแฮมตันไปได้ด้วยสกอร์สองต่อศูนย์นะผมขอพรีวิวสกอร์ว่าเวสต์แฮมจะชนะวูฟแฮมตันไปได้ด้วยสกอร์สองต่อศูนย์นี่คือการพรีวิวสกอร์ครับในช่วงสติลสปอร์ตนะสำหรับนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอและก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้นะที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกันถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะซึ่งผมจะขึ้น รูปขึ้นอะไรให้ทุกคนได้ดูกันนะก็ ถ้าใครสนใจที่ที่จะซื้อสินค้านะครับที่ทางช่องเรานะแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับ แล้วก็มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับ สามารถให้ทุกคนไปคลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิป แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ในคำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ย เว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะ ให้ทุกคนสามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้ เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะ จากแอป Lazada นะ